Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIB Tech Talks นะครับ ประจำบ่ายวันพฤหัสที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นไงบ้างทุกท่าน วันนี้ตลาดบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะ บวกขึ้นมา สาม จุดนะ จริงๆ ก็เดลต้า เดลต้าตัวเดียวเลยที่ ที่บวกขึ้นมาทำตลาดบวกขึ้นมานะ นะครับเดลต้าบวกไป สี่ บาทใช่ไหม สามจุดเก้า จุดอ่ะ อืม ก็ถ้าโดยรวมก็ถือว่าทรงๆนะ แต่ว่าก็ยัง ยัง ยังยืนฐานโลเดิมได้อยู่นะ สองแปดห้า ใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเค คุณตีสวัสดีครับ นายติดล้องบออกมาดี แต่มาสาวดียังไปต่อ ติดล้อผมยังชอบนะ แต่ว่าราคามันลงมาใช่ไหมวันนี้ ถ้า ถ้าใครเล่นสั้นน่ะ อาจจะใช้ stop loss ตรง ยี่สิบจุดห้า แต่ถ้าเล่นรอบหลักผมว่ายังได้อยู่อ่ะ ยังได้อยู่ รอบหลักนู่นอ่ะ สิบเก้าจุดสี่ อ่ะ หลุดค่อยเลิก ถือนะ ถือได้นะ ผมว่าถือได้นะ คุณเรื่องนี้สวัสดีครับ คุณสาววังโพสวัสดีครับ คุณสมรยุสวัสดีครับ เออ บีกิมลงหนักเลย บีกิมเดี๋ยวเมื่อวานนี้เราให้เคาะขวาไปใช่ไหม เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่งตรง สิบสี่จุดห้า นะ นะ ซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่ง สิบสี่จุดห้า นะครับ คุณไก่ดาวสวัสดีครับ ติดล้อถือต่อได้นะครับ ยกเว้นถ้า ถ้าเล่นสั้นเนี่ยต้อง ต้องใช้ stop loss ตรง ยี่สิบจุดห้า นะครับ เนกลักษณ์สวัสดีครับ คุณสุพินดา สวัสดีครับ นี่กลุ่มไฟแนนซ์ลงเหรอ อ่า ใช่ วันนี้กลุ่มไฟแนนซ์ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ เด่นเด่นแต่นี่ส- สวัสด์ป่ะ เออ สวัสด์อะ สวัสด์ลงหนักเลย นะ ที่หนักๆนะ โอเคนะ คุณมนสวัสดีครับ เราต้องนอนกัน โอเค โอเค เอองบดีแต่หุ้นไม่วิ่งใช่ไหม เตออนแฟกอะอย่างเงี้ย บีกิมลงมาน่ารับนะ บีกิมลงมาน่ารับ ไฟแนนซ์ผมยังชอบติดล้อนะ ไฟแนนซ์ผมยังชอบติดล้อ ตัวอื่นๆเนี่ย ผมยังเฉยๆ สวัสด์ เอ็ม ที ซี มี S มี เอส จี ซี เนี่ย เอส จี ซี ก็เก้าสิบสตางค์อ่ะ ถ้าจะแบบ ถ้าจะเอาก็ ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเอาเทรนด์สวยๆเนี่ย ผมยัง ผมยังชอบติดล้อนะ ติดล้อเทรนด์ ดี ดีกว่าเพื่อนนะ นักลงทุน ดูหุ้นคอขวาหน่อยสิ จี พี เอส ซี ยังไม่เด้ง กันกุล อ่ะ กันกุลเด้งแล้ว ออก ต้องออกนะเนี่ย ต้องออกนะเนี่ย กันกุลใครที่ติดอยู่นะ ออก ออกก่อนนะ หรือ จี พี เอส ซี กับ บี กริม บี กริม นี่โอ้โห คือถ้าลงมากกว่านี้มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนแนวโน้ม ตัว บี กริม เนี่ย คือมันย่อแล้วขึ้นมาตลอดนะ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังมาเนี่ย ย่อนิดหน่อยขึ้น ย่อนิดหน่อยขึ้น มันไม่ควรจะย่อเยอะกว่านี้แล้ว เต็มที่เลยนะ ไม่ ไม่ ไม่ห้าม อย่าต่ำกว่า สิบสี่แล้วกัน เออ ถ้า ถ้าต่ำกว่า สิบสี่ คือพฤติกรรมเปลี่ยน จะไม่ใช่ย่อขึ้นแล้ว อ่า นะครับ ก็เดี๋ยวเราดู ไม่ควรจะต่ำกว่านี้แล้ว บีกิม คุณละไมพรสวัสดีครับ โอเค คำถามเดี๋ยวพิมพ์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาตอบท้ายรายการกันนะครับ ขอไปดูภาพรวมตลาดเมื่อเช้านี้เดี๋ยวเอาดูเดลต้าก่อน ดูเดลต้าก่อน เดลต้าเนี่ยนักทุน ผมว่ามันยังดีอยู่นะ ผมว่ายังดีอยู่นะ ถ้าเดลต้าดีเนี่ย ก็มีโอกาสที่ SET SET Index จะดี ว่าเดลต้ามีผลต่อดัชนีเยอะมากนะครับ ก็มันยังไม่ปิด gap เนี่ย เรายังคงเหมือนเดิมนะ มุมมองเดิมเนี่ย ย่อลงมา สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งศูนย์ เนี่ย รับเก็งกำไร มีลุ้นกลับไป high เดิม สองสามศูนย์ สองสามศูนย์ นะ ขึ้นได้อีก upside ประมาณ สิบ บาทอะ สิบ บาทตัวเดลต้าก็ สิบ จุดนะชนีนะ อืม ก็มีลุ้นที่จะฟื้นตัวกลับ ใน สัปดาห์นี้ไม่ก็สัปดาห์หน้า ปิด gap ค่อยเลิกเล่นนะครับ ปิด gap ค่อยเลิกเล่น ถ้าไม่ปิด gap ก็ยังเล่นต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยย่อมาก็น่าสนใจเนี่ย ลงมาฐานเนี่ยเป็นเป็น triple bottom มั้งเนี่ย สามครั้งแล้วเนี่ยสองหนึ่งสี่เนี่ยใครเก็งกำไรนะ นะครับ วันนี้ บี ดี เอ็ม เอส ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะแต่ว่าผมว่า น่าจะยังไม่ผ่านยี่สิบน่าจะติดยี่สิบ ก็เก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นไปก่อนนะปตท ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ที ไอ Sideway นี่ ที ไอ ก็ขึ้นมา ซี พี โอ เริ่มเด้งเล็กน้อยแต่ ซี พี โอ เนี่ยถ้าอยากจะเล่น เอ่อ สี่สิบสี่ สี่สิบสอง นะครับ อืม ไอ้วันนี้แข็งแกร่งนะเนี่ย ไม่ลงเลยเอาไม่ลง มีโอกาสไปต่อนะ ไอ้วานยืนค้างได้เนี่ยสวยเลย เอส พี อาร์ ซี อุ้ย อุ้ย อุ้ยขึ้นแตะแนวต้านสำคัญ take profit ก่อนหนึ่งหนึ่งรอบทีไหม นี่อ่ะขายนะคุณเปิ้ลขายเท่าไหร่ขายตรงนี้เลยครับ เออขายตรงนี้เลย ห้าจุดเจ็ดห้า นี่พอดีเลยแนวต้านสำคัญ ผ่านได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ผ่านได้ค่อย เปิด upside ในการปรับตัวขึ้นต่อถ้าผ่านได้รอบใหญ่เนี่ยจะเป็นบวกเลยนะ แต่ว่าผมว่า ติดก่อนนะเนื่องจากมันเป็นแนวต้านสำคัญน่ะ เออเป็นแนวต้านสำคัญผมว่า น่าจะติดก่อนนะครับ อืม เอาดูฝั่งลงนะ ซี พี เอ็น โหลงแรงแรงเลยอะ แต่ลงอย่างเงี้ย น่าเล่นเด้งสั้นกลับอ่า ซี พี เอ็กซ์ ซี พี เอ็กซ์ ยังลงไม่จบนะทั้งคน โอ อาร์ เดี๋ยวรอใกล้ๆสิบสาม อุ้ย เอ็ม สุกี้ก็ลงแรงวันนี้ เอ็ม สุกี้ลงแรงเลยนะ ยังรอดูการสร้าง bottom ถ้าอยากจะรับผมว่าตักแถวยี่สิบสองเนี่ย นะ จะเป็นด่านในการซื้อกลับใหม่ Panic Sell นะรอบสั้น หลุด Bollinger Band มาเนี่ย ผมว่าหลุดแน่เลย หลุดมาเต็มแท่งเลย ลงอีกยี่สิบสองเนี่ยหน้าหน้าหน้าสวนละ หน้าสวน แรงเกินไป แรงเกินไป สวัสด์ก็แรง สวัสดิ์นี่ไม่คือแนวโน้มเนี่ย มันไม่เหมือนแต่เดิมแล้วนะแต่เดิมสวัสดิ์เป็น sideway down นะลงตี low ใหม่แล้วเด้งกลับตี low ใหม่แล้วเด้งกลับ แต่รอบเนี้ยลงแล้วแบบพรวดลงเลย อย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้แบบ ไม่โอเคอ่ะ ผมว่าสวัสดิ์อย่าเพิ่งสวน ใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าเล่นนะครับ คอมเซเว่นทำ low ใหม่ คอมเซเว่นก็เริ่มไม่ดี หลุดเนี่ย หลุด low พอหลุด low ปุ๊บแล้วไม่ work เลยเนี่ยโอ้ยทำไมวันนี้มีตัวแบบลงหนักๆทั้งนั้นเลยฮาน่าเนี่ย โอ้โหฮาน่านี่เปิด gap ลงต่ออย่างนี้เนี่ย อืม มีข่าวอะไรไหมนักลงทุนพอทราบไหมสวัสด์เนี่ย สวัสด์ฮาน่าเอ็มสุกี้ใช่ไหมเนี่ย แรงๆทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่อย่างนี้ไม่อยากให้สวนนะฮาน่านี่ก็หลุดหลุดแนวรับสำคัญยี่สิบเนี่ยยี่สิบจุดเจ็ด ยี่สิบจุดเก้าลงมาอย่างเงี้ย เราก็ไม่สวนไม่สวนนักลงทุน ไม่สวนนะฮาน่าใครอยากสวนไป สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แนวรับสุดท้ายอีกอีกรอบหนึ่งเป็นแนวอีกอีกรอบหนึ่ง สิบเจ็ดจุดห้า เออวันนี้นี่มีแต่ตัวโอ้มะพร้าวอีกตัวหนึ่งมะพร้าวมะพร้าวก็ลงแรงนะมะพร้าวหลุด all time low แล้วหลุดห้าบาทเลิกเล่นแล้วเนี่ยมะพร้าวหลุด เออนี่มะพร้าวเมื่อวาน ห้าจุดศูนย์ห้า หลุดแล้วครับ ตอนแรกผมจะให้เก็งกำไรนะ ตรงห้า ห้าบาทนะ แต่พอหลุดอย่างเงี้ยปุ๊บไม่เล่นแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้วนะมะพร้าวรอกลับมายืนห้าบาท ค่อยเล่นนะครับ โอเคนะโอ้ยวันนี้วันนี้หลายตัวนะที่ลงลงเยอะๆเนี่ย เออทำเป็นเล่นไปนะคุณ ระวังกันด้วยนะ เอามาดูตลาดมาดูตลาด เซ็นเด็กนะครับ ก็จริงเซ็นเด็กเนี่ยมันจะมีผมผมวางไว้สองแนวรับนะ ตรงนี้นะครับหนึ่งสองแปดห้า หนึ่งสองแปดห้าตรงนี้เลยนะ แล้วก็อีกตรงหนึ่งคือหนึ่งสองหกห้าแนวรับสุดท้าย ย้ำว่าห้ามหลุด แนวรับสุดท้ายคือหนึ่งสองหกห้า หนึ่งสองแปดห้าหลุดได้ แต่ห้ามหลุดหนึ่งสองหกห้าแต่ว่าเดี๋ยวรอดูบ่ายนี้ คือสัญญาณการกลับตัวเนี่ยถ้าถ้าถ้าจะเข้าสู่รอบ rebound มันต้อง break high ต้อง break high คือเนี่ย high รอบสั้นอยู่ที่หนึ่งสองเก้าสองถ้าบ่ายนี้ break หนึ่งสองเก้าสองได้ กลับตัวไปลุ้นยืน หนึ่งพันสามร้อย แต่ถ้าบ่ายนี้ยังยังยืนหนึ่งสองเก้าสองไม่ได้ ก็ยังเสี่ยง ก็ยังเสี่ยงยังยังยังพักไม่จบนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูบ่ายนี้ครับ ว่า ฟื้นตัวกลับไหม ถ้าฟื้นตัวกลับก็ลุ้นลุ้นไปยืนพันสามแต่ว่าถ้าถ้าไม่ฟื้นกลับเนี่ย ก็ยังเสี่ยงหลุดนะครับ โอเคนะ ก็ future เรามีพอร์ตเปิด long ต้นทุน แปดสี่ศูนย์ นะ ยังรอทำอะไรก็หมาย แปดห้าห้า แล้วก็ stop loss แปดสามศูนย์ คือ ก็มีลุ้น bottom ตรง แปดสามห้า นะ ก็แอบแอบลุ้น bottom อยู่นะ ก็ย้ำนะ เราจะเล่น long จนกว่าจะหลุด แปดหนึ่งสอง นะ ถ้าหลุด แปดหนึ่งสอง ปุ๊บ เดี๋ยวเรากลับมาเล่นหน้า short นะครับ หุ้นเด่นบ่ายนี้ผมเลือกเบมมาเบมเบมสวนตลาดขึ้นมานะ เบมเบรกนะนักทุนเบม breakout ขึ้นทำ high ใหม่ ปิดเหนือระดับ ห้าจุดหกห้า นะครับ เป็นการเปิด upside ในการปรับตัวขึ้นต่อ ดึงโมเมนตัมเชิงบวกเข้ามาแนวต้านถัดไป หก บาทนะครับ แนวรับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ stop loss อยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ อืม โอเคนะ บีกิมคุณภาวรินรับแผ่วเพิ่ม เออไม่ต่อต้องต่อราคาครับ เมื่อวานเนี่ยเราเข้าไป สิบห้าจุดสอง ใช่ไหม เดี๋ยวขอต่อเป็น สิบสี่จุดหก อีกรอบหนึ่งนะ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดหก เนี่ย รับเพิ่มได้ อืม นะเอโก้เราให้ขายไปบ้านนักทุนเมื่อวานนี้ ในระยะยาวเหรอ ผมว่าก็ยังโอเคนะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็ไปต่อนะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค มาตอบคำถามกันดีกว่า นักทุนที่มีคำถามสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ตอบคำถามกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมบนขึ้นไปด้านบนนะ แคลคอมนี่ลงมาแตะแนวรับสุดท้ายแล้วนะนักทุน เอ้ย แนวรับใหญ่ ห้าจุดสองห้า เก็งกำไรได้นะครับ เก็งกำไรได้นะครับ ตรง ตรงนี้ ตรงนี้เลย ติดล้อ ติดล้อ ซี พี เอ็น เก็งกำไรระยะสั้นนะ เล่นสั้น ดิดลุ้นปิดแกปเด้งนี่มันก็แทกโลลงมาหนักๆเนี่ย เล่น เล่นเด้งสั้นได้ ที ที เอ ก็ยังคงสร้างฐานแถวนี้ สี่จุดสองสี่ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยผมว่ายัง sideway up พวกเรือยัง sideway up นะนี่ เอส พี อาร์ ซี วิ่งไม่ได้เข้า ไม่เป็นไรครับ มัน มัน มันขึ้นมาแรงใช่ไหมหุ้น หุ้น top pick จานเพชรเขา เค ซี อี รับเด้งสั้น อ่า ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย หลุด ยี่สิบสอง เลิกเล่นนะ หลุด ยี่สิบสอง เลิกเล่นนะครับ ตรงหน้าไปต่อไหม ไปต่อนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าว่าตามรอบ แท่งเทียนเป็น hammer มีโอกาสเบรกเนี่ย ถ้า break high ได้ผมว่าก็ ก็ยืนยันรอบการกลับตัวเลย หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า ครับ เบรกได้ไปต่อนะครับ M ไปแล้ว คอมเซเว่นไปแล้วนะ ก็ตรงไหนคอมเซเว่นต่อราคาหน่อยนะ M ก็ต่อราคาหน่อยนะ ยังไม่ต้องรีบนะนักทุน กิมติดรอ ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี ยังที่เดิมนะครับ ก็อ้าวหลุดแล้ว หลุดแล้วเลิกเล่นครับ หลุดหลุดหลุดอย่างนี้ไม่เล่นแล้ว สิบเก้าจุดหก ตอนแรกนึกว่าจะยืนนะ ไม่ไม่ยืนนะ ไม่เอานะ มะพร้าวแคลคอมไปแล้วนะ ซี บี เอ็กซ์ ยังไม่หยุดลงนะครับ คอม เอ ซี อาร์ ซี ต้องรอกลับมายืน สิบเก้าจุดหก นะ ซี บี เอ็กซ์ ไปรอฐานสุดท้าย สิบหกจุดหนึ่ง รอสัญญาณการกลับตัวนะครับ เบม เอ็มสุกี้ ไปแล้วนะ Land and House อ่าลงต่ออย่างนี้ลงต่อนะครับ ไม่เอาครับยังไม่เอา ไหลต่อหลุด สามจุดสามจุดเจ็ดสอง ทำโลใหม่ เอส พี อาร์ ซี ขายนะ เอส พี อาร์ ซี เป็นจังหวะขายนะ เอส พี อาร์ ซี นะ ติดแนวต้านพอดีนะ พี แอล เอ อาร์ ดี ครับ ตัวนี้ใช้ได้ แต่ว่าอยากให้เล่นจังหวะย่อตัว สิบเจ็ดจุดสี่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยครับ ดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆ สิบเก้าจุดห้า ก็ ก็ ก็เป็นจังหวะในการ take profit นะครับ เอ วี ลงต่อครับผม ลงต่อ เป็น sideway down เป็น sideway down ฮาน่าเดี๋ยวต่อราคาอีกนิดนึงนะ สุดท้ายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะฮาน่านักทุน เอ เอ ไอ อ่ะ เอ เอ ไอ รับได้แล้วเนี่ย ย่อมาอย่างเงี้ย หลุด สี่จุดแปด เลิก อาร์ เอ ไอ น่าสนใจนะ เอส เอส อาร์ ก็น่าสนใจนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ยครับ หลุด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เลิกนะครับ แนวโน้มเป็น sideway up บี เอ็ม เอส เนี่ยนักทุนผมยังอยากรอแบบ สิบแปดจุดห้า สิบเจ็ดจุดห้า ไปรอด้านล่างดีกว่า ไม่ต้องรีบนะ ส่วน ซี พี Extra ก็ จริงๆก็ค่อยๆรับนะ รับ รับตรงนี้แล้วก็ที่ สิบหก บาท เทรนด์ไม่ค่อยดีเลย อืม เทรนด์ไม่ค่อยดีเลย ซี พี Extra ต้องต่อราคา คือเดี๋ยวจริงๆรอให้มันสร้างฐานเสร็จเรียบร้อยค่อยเล่น บี ที บี ที จี ไปต่อครับ ยืน สิบเจ็ด บาท โมเมนตัมดี ดีมาก ผมว่าฟื้น ฟื้น ฟื้นต่อเนื่องเลยอะ ฟื้นต่อเนื่องอะ สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ สิบแปดจุดเจ็ด ก็ไปรอทำกำไรที่ แนวต้านระดับเก้า เอ็ม ที ซี เดี๋ยว เริ่มมีแรงซื้อแล้วนะ ถ้ารับก็รับตรงนี้แล้ว stop loss สามสิบหก นะ เออถ้ารับก็รับตรงนี้แล้ว stop loss หกหรือว่าใครเสี่ยงต่ำๆไปรอรับ สามสิบสี่ นะครับ หน้า หน้าดอยใช่ไหมนักทุน ลงแรง เอ็น แคป งบดีแต่ลง เอ็น แคป พักตัวนะเนี่ย สามจุดหนึ่งหก หลุดมาไม่ค่อยดี ไปรอด้านล่างเลยครับ สองจุดแปดหก อืม ว่า เอ็น แคป ต่อราคาเยอะๆนะครับ มินมินนี่ ลงมาแรงๆ ยี่สิบเอ็ด บาทเล่นสวนได้แต่ว่าเล่นเร็วๆนะ เด้งเด้งรีบออกเลยนะ ไอ ที ซี ไอ ที ซี ผมว่าผมอยากได้ สิบหกจุดเก้า ครับ สิบหกจุดเก้า สิบหก สิบเจ็ด บาทอ่ะเนี่ยได้ รับได้ครับ รับได้ ไอ ที ซี ไอ ที ซี ติดล้อ ติดล้อได้นะ ติดล้อราคานี้ Empire มันปิดแก๊ปไปแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ มันปิดแก๊ปแล้วผมว่าไม่ไม่ไม่สวยแล้วแสนสิริยังยัง sideway down อยู่นะครับ แสนสิริยัง sideway down อยู่ นะครับ กันกุล อืม เด้งมาแล้ว ใคร กันกุลเนี่ยถ้า อืม ก็อย่างนี้ใช้ได้นะ มีโอกาสเด้งต่อนะ แต่ผมว่า เดี๋ยวรอดูรอบการเด้งเนี่ยเป็นแท่งเทียนสวยนะ Morning Star คือใครเข้าก็ stop loss ที่ low ไปเลย หนึ่งจุดแปดศูนย์ น่ะ นะครับ ทองเบรกเหรอ ทองไปต่อนะ ทองไป high เดิมเลยครับ high เดิม แต่ว่าผมว่าไม่ มันจะอมันจะ all time high เลยเหรอ ไม่น่านะ น่าจะไปติด high เดิม ผมว่าถ้าตามตามตามหลักนะ เพราะมันมันย่อแบบ ผมคาดว่าน่าจะเป็น sideway ข้างในรอบใหญ่ น่าจะไปติดติดแถว สามพันสี่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนะนะครับ อืม กราฟหลุดครับ กราฟหลุด หยุดเล่นไปก่อนครับ ไปรอ สี่สิบ นะครับ เค ซี อี ต่อละ จี แอล ดี จี แอล ดี ก็ถือต่อ นะ ถือต่อได้ครับ ไปรอขายไฮเดิมก็ได้ ห้าจุดหก ห้าจุดหกห้า เนี่ยครับ ซี พี โอ ระยะยาว เอ่อ ยังไม่ดีอะระยะยาวผมก็ยังมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ ต่ำกว่า ห้าสิบ โอกาสมี สี่สิบสอง ถามว่า อืม ซี เอ็น ตั้งเมื่อเช้า ห้าสิบ มีลุ้นเด้งกลับรอบสั้นครับ แต่ว่าถ้าให้ให้ดีเลยควรจะปิดแกป ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แต่เล่นเล่นสั้นๆนะ เนี่ยพวกเนี้ยมันมันยัง sideway down อยู่เนี่ย ส่วนเข้าไปต้องทุนเล่นสั้น stop loss ที่ low นะ เออ เล่นอย่างนี้นะ ส่วนเล่นสั้น stop loss ที่ low เด้งปุ๊บรีบออก เค ที บี ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ เข้าเล่นรอบได้นะครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ Tencent แปดสิบ อ่ะก็ดีนะครับ ตัวนี้ดีไปต่อ แต่ถ้าจุดน่าสนใจในการเข้าคือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะครับ ที เอฟ จี ผมว่าผมยังรอ สี่จุดสอง อ่ะ เริ่มมีแรงขายออกมาแล้ว อาจจะมีการย่อย่อสลับ อมตะจริงๆ ถ้ากำไรเนี่ยขายก่อนได้นะ ผมว่า rebound ไม่น่าไกลมากนะ น่าจะติดติดแถว สิบหก ยกเว้นผ่าน สิบหก อ่ะ ถึงจะเปิด upside ขึ้นต่อนะครับ ถ้ายังยังยังผ่าน สิบหก ไม่ได้เนี่ยก็ยังยังไว้ใจแผน B สุดท้ายแล้วนะครับ สี่ บาทอย่าหลุดนะครับ อย่าปิดหลุดนะรอดูราคาปิดก็ได้ เนี่ยมันจะหลุดแล้วเนี่ย รับได้แต่แต่นักทุนหลุด สี่ บาทต้องเลิกนะ อย่าไปถือนะ บี เอ ยังไม่เอานะครับ บี เอ บี เอ เป็นจังหวะ take profit นะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง สิบสี่จุดหก ผมว่าผมว่ายังไม่น่าผ่าน สิบสี่จุดหก เอราวัณไหลต่อแล้ว เอราวัณไม่เอานะครับ ยังครับ ยังไม่รับ ถ้าอยากจะรับต้องกระแทก low หลุด สองจุดสองสอง ใกล้ๆ สองจุดสองสอง จริงๆผมว่าหลุด ยังไม่ค่อยดีดีกว่า เอส เจ บี ดี ก็หลุดปะเออ หลุด เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ยังไม่เอาครับ M กำไร คิว สาม ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มัน panic sell อ่ะนักทุน มันมีโอกาสลงต่อ แต่ว่าถ้าลงมาใกล้ๆฐาน ยี่สิบสอง เนี่ย น่าหวดกลับนะครับ การบินไทยยังต่ำ สิบ บาท ยังไม่เอานะครับ ยัง sideway อี เอ ก็ยังสร้างฐานอยู่นะครับ อี เอ ยังสร้างฐานอยู่ อ่ะ จี พี เอส ซี นี่พ้นข้อกว่าแล้วนะ ยังลุ้นเด้งกลับอยู่นะ ลุ้นเด้งกลับ เด้งค่อยออกนะนักทุน ดออยู่ สามสิบแปด บาทนะครับ เดลต้าเล่นได้ สองหนึ่งสี่ ใช่ไหมนะครับ บี ซี เอช ก็เด้งสั้น บี ซี เอช เนี่ยมันมีสัญญาณ Divergence ตรง สิบจุดห้า แต่ถ้าอยากให้ดีเนี่ยต้องผ่าน สิบเอ็ดจุดสาม แต่ยังเชื่อว่าน่าจะเด้งแล้ว ก็อย่าหลุด ก็อย่ากลับไปหลุด สิบจุดห้า อ่า นักทุน ถ้าจะเล่นก็คือแนว stop loss ไปเลย สิบจุดห้า ห้ามหลุด ถ้าหลุดนี่คือต้องหยุดเล่น แต่ถ้าตรงเนี้ยมันก็ลุ้นลุ้นกลับตัวในภาพใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ โอ้เดี๋ยวรอใกล้ๆ สิบสาม เนี่ยค่อยซื้อกลับนะครับ เบม เบมเบรกนะ เบมเบรกนะเนี่ย เบมเนี่ยสวนตลาดเลยนะช่วงเนี้ยนะ เบรกนะเนี่ยนักทุนไปต่อ หก หกบาท หกจุดหนึ่งห้า นะครับ ซิฟโก้อ่ะย่อลงมาแรงก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะ หลุด สอง บาทเลิกเล่นนะครับ ย่อลงมาแรงก็น่าเก็งกำไรกลับ หลุด สอง บาทเลิกเล่นนะครับ อืมถ้าหลุดสองบาทมันจะไม่ดีไง นะครับ สัก โอ้สักไม่ดีเลยนักทุน สักยังคง เป็นการพักตัวลงต่อมีโอกาส test low เดิมสามจุดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย สามจุดสามศูนย์ ใช่ไหม นะ ไม่เอาครับไม่เอาไม่สวน ดี ไอ เอฟ ดี ไอ เอฟ ยังลุ้น break high นะครับ เก้าจุดห้า ขึ้นทำ high ใหม่ เก้าจุดแปดห้า จริง ถ้าใครรับมาก็ขายเล่นรอบได้เหมือนกันนะเนี่ย ยังไปได้ต่อนะ ดี ไอ เอฟ อืม แต่ไม่ได้ให้เข้าแถวนี้นะถ้าอยากจะเข้าต้องรอมันย่อตัว ย่อมาแรงๆเนี่ย แปดจุดเก้าเก้า บาท นะครับ ซี ที อย่างที่บอกนะครับต้องรอกลับมายืน สิบเก้าจุดหก ให้ได้นะครับ ถ้า ยังยืน สิบเก้าจุดหก ไม่ได้ ยังเสี่ยงการลงต่อเนี่ยแล้วดาวไซด์มันเปิดด้วยเนี่ยนักทุนเนี่ย เนี่ยแนวรับสำคัญนะเนี่ย สิบเก้าจุดหก เนี่ย นะครับ อืม สงสัยหุ้นไทยเล่นเดลต้าได้ตัวเดียวเดี๋ยว เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวขอดูหุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเสร็จก่อน Advance อ่าที่ที่ที่แบบเทรนด์ได้ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะ Advance มีเบมแหละล่าสุดเบม บีกริมอ่ะ บำรุงราษฎร์เนี่ย ตัวอื่นนี่เป๋ไปหมดแล้ว อะไรอ่ะ ติดล้อได้อยู่นะอิชิอ่าอิชิอ่าเนี่ยที่ที่พอแข็งแข็งนะที่พอแข็งแข็งนะ K-Bank อ่า K-Bank เออแบงค์แบงค์กลุ่มแบงค์ก็ใช้ได้ เค ที บี เนี่ยก็ก็ยังได้อยู่ แต่ตัวอื่นไม่ไหวจริงอะช่วงนี้ยอมรับ เหนื่อย เหนื่อยอ่ะอืม อืม อ่ะแบงค์ เอส ซี บี นะแบงค์ผมว่าแบงค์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 ได้หลายตัวอยู่นะเออ เอส พี อาร์ ซี นี่จ่อเบรกนะเนี่ย ทีแคปอืม ทิสโก้ยังยืนโซนบนอยู่นะ เออไทยออยก็ได้อยู่นะไทยออย นะครับ โอเคประมาณนี้ทั้งทุน ครบถ้วนนะวันนี้ตอบคำถามนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นรายการ Lip Insight นะ iNet Read นะครับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็อย่าลืมมาฟังกันได้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอขอบคุณนักทุนทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator